สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันอยากพูดถึงความฝัน ที่หลายคนในพวกเรามีร่วมกันเสมอ ช่วงบั้นปลายชีวิต รายล้อมด้วยลูกหลานที่รัก เด็กๆร่าเริงเปี่ยมสุขอยู่ใกล้ตัวเราเสมอ มันเป็นภาพฝันอันงดงามใช่ไหม คือตอนจบที่สมบูรณ์ของชีวิตที่ดี แต่หากฉันบอกว่าความฝันงดงามนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่พรากความสุขคุณ ถ้าทางเดินเพื่อใกล้ชิดครอบครัวมากขึ้น กลับทำให้คุณค่อยๆสูญเสียตัวตน นี่คือพาราดอกที่เราจะสำรวจวันนี้ และฉันรับรองว่าสิ่งที่คุณพบ อาจทำให้คุณประหลาดใจอย่างยิ่งก็ได้ เพื่อเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น ขอแนะนำใครสักคนให้คุณรู้จัก เราจะเรียกเธอว่าเอลีนอร์ก็แล้วกัน อายุ เจ็ดสิบสอง หลังสามีของเธอจากไป เอลีนอร์รู้สึกถึงความเหงาที่คุ้นเคย ลูกชายมากัสกับภรรยาชื่อคลาร่า อาศัยในชานเมืองคึกคักห่างเพียงชั่วโมงเดียว พวกเขายืนกรานขอให้แม่ย้ายมาอยู่ด้วย พูดถึงความวุ่นวายแสนสุขของชีวิตครอบครัว พูดถึงหลานสองคนลีโอและสเตลลา และความสะดวกง่ายสำหรับทุกคนทั้งบ้าน หัวใจของเอลีนองโตด้วยความหวัง เธอเชื่อว่าจะเป็นส่วนสำคัญของชีวิต เป็นแสงนำทางให้เด็กๆเติบโตอย่างดี เป็นที่พึ่งปลอบโยนให้มากัสและคลาร่า มันฟังดูเหมือนบทใหม่ที่สมบูรณ์แบบ วันแรกๆของเธอช่างเหมือนความฝัน ตื่นมากับเสียงหัวเราะของเด็กๆ กลิ่นกาแฟสดใหม่ลอยอบอวลในบ้าน ความรู้สึกว่าตัวเองยังมีประโยชน์อยู่ เธอช่วยลีโอทำการบ้านอย่างอดทน สอนสเตลลาอบคุกกี้ข้าวโอ๊ตสูตรดัง และกลายเป็นนักเล่าเรื่องประจำครอบครัว บ้านเต็มไปด้วยพลังงานและความมีชีวิตชีวา เอลีนอร์รู้สึกมีชีวิตมากกว่าหลายปีก่อน เธอเชื่อจริงๆว่าพบเป้าหมายอีกครั้ง มีงานวิจัยไม่นานนี้บอกว่าการอยู่ รวมกับหลานสามารถเพิ่มความหมายในชีวิต และเอลีนอร์กำลังสัมผัสสิ่งนั้นโดยตรง เธอเหมือนค้นพบความเยาว์วัยในรอยยิ้ม แต่ยังหลายสิ่งที่ดูดีเกินจริง นี่แหละคือจุดที่เรื่องพลิกผัน เมื่อวันกลายเป็นสัปดาห์แล้วเป็นเดือน กิจวัตรเริ่มตกผลึกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความช่วยเหลือเล่นๆกลายเป็นหน้าที่เงียบๆ เวลาของเอลีนอร์ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอเป็นนาฬิกาปลุกตอนเช้าของเด็กๆ เป็นครูช่วงบ่าย เป็นแม่ครัวตอนเย็น เป็นอ้อมกอดยามดึกเมื่อเด็กฝันร้าย เธอเริ่มคิดถึงหอพักเก่าที่เคยอยู่ คิดถึงเสรีภาพหยิบหนังสือมาอ่านเล่น หรือแค่นั่งมองเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ความรู้สึกผิดแวบมาว่าทำไมเธอ ถึงยังกล้ารู้สึกแบบนี้ทั้งที่มี ทุกอย่างที่เธอเคยปรารถนามาตลอด พวกสโตอิกโบราณเข้าใจการแยกแยะชัด สิ่งไหนอยู่ในอำนาจเราสิ่งไหนไม่ใช่ เอพิกทีตัสเคยชี้ว่าเรามีเวลา น้อยนักแต่เรากลับสิ้นเปลืองมากมาย เอลินอร์เริ่มรู้สึกว่าเวลาของเธอ ไม่ใช่ของเธอจะจัดการได้อีกแล้ว วันต่างๆเป็นพายุงานโดยไม่หยุด แต่เธอสูญเสียช่วงเวลาเงียบๆไตร่ตรอง สูญเสียความสันโดษที่เคยเติมพลังใจ นักจิตวิทยาเอริก อีริกสันเคยกล่าวไว้ เรื่องความเป็นอิสระในวัยชราสำคัญมาก แต่ความเป็นอิสระของเอลีนอร์ถูกเจือจาง ในส่วนผสมระหว่างความรักกับหน้าที่ คืนหนึ่งหลังกล่อมเด็กๆให้นอนหลับ เธอนั่งหลังบ้านเงยหน้ามองดาวบนฟ้า คำถามสำคัญก้องอยู่ในใจเธอ นี่คือสิ่งที่อยากทำตลอดไปไหม คำถามลอยค้างโดยไม่มีคำตอบชัดเจน พร้อมความอึดอัดยากอธิบายเกิดขึ้น สิ่งที่เริ่มด้วยความรักกลายเป็นกรงทอง นี่แหละจุดที่เราต้องเผชิญความจริง ความหนักหนาทางใจและกายของบทบาท ผู้ดูแลเต็มเวลาที่ไม่ได้รับค่าจ้าง มันพบบ่อยจนมีชื่อเรียกเฉพาะ ซินโดรมยายทาสไม่ใช่ซีรีส์ Netflix แต่คือภาวะทางจิตที่อธิบายชัด ถึงภาระที่ยายหลายคนต้องแบก เมื่อเสรีภาพถูกพรากไปอย่างเงียบๆ อีกทั้งถูกเรียกใช้ตลอดเพื่อครอบครัว ด้านหนึ่งคุณรักหลานด้วยทั้งหัวใจ และทนุถนอมทุกช่วงเวลาร่วมกัน อีกด้านคุณรู้สึกชีวิตไหลผ่านมือ ระหว่างพับผ้ากองใหม่หรือเปลี่ยนผ้าอ้อม เป็นพาราดอกแสนงดงามแต่เจ็บปวด งานวิจัยชี้ว่าภาวะนี้ทำลายใจ การไม่ได้รับการเห็นคุณค่าเหนื่อยล้าทางกาย และการสูญเสียเสรีภาพส่วนตัวอย่างต่อเนื่อง สามารถนำไปสู่ซึมเศร้าและวิตกกังวล เหมือนวิ่งมาราธอนยาวไม่มีเส้นชัย และไม่มีใครยืนรอมอบเหรียญที่ปลายทาง เอลีนอร์เริ่มประสบอาการเหล่านี้ชัดเจน เธอล้าตลอดเวลาแต่บอกตัวเองว่า นี่ปกติแหละเป็นเรื่องของบทบาท แต่มันปกติจริงไหมกับการเสียสละ ความเป็นอยู่ของตัวเองเพื่อผู้อื่นเสมอ นี่คือจุดที่ภูมิปัญญาทางจิตสำคัญ แคลร์กิลลิแกนกล่าวถึงจริยธรรมแห่งการใส่ใจ ผู้หญิงมักถูกหล่อหลอมให้เอื้อเฟื้อผู้อื่น เหนือความต้องการของตัวเองอยู่เสมอ เอลีนอร์กำลังมีชีวิตตามทฤษฎีนี้ เธอเสียเวลาเสียพลังและไม่รู้ตัว ว่าเธอกำลังสูญเสียความสุขของเธอ เธอยืนมองนอกหน้าต่างโหยหาอิสรภาพ อยากมีวันนัดเพื่อนดื่มกาแฟสบายๆ โดยไม่ต้องขออนุญาตหรือจัดตารางใคร คือความประชดระดับโศกนาฏกรรมจริงๆ เธอย้ายมาเพื่อหาเพื่อนร่วมทางชีวิต แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าเดิมเสียอีก ลูกสะใภ้คลาร่าเริ่มเผยด้านที่ไม่เคยเห็น จากคำแนะนำอ่อนโยนกลายเป็นคำติติงแผ่วๆ แล้วค่อยๆกลายเป็นคำสั่งตรงไปตรงมา เช่นวันหนึ่งคลาร่าถามแม่ของเธอ ต้องบอกกี่ครั้งว่าเด็กๆไม่ชอบหัวหอม น้ำเสียงแฝงความหงุดหงิดฟังชัดเจนมาก เสียงวิจารณ์กระแทกเอลีนอร์เหมือนน้ำเย็นสาด พื้นที่ของเธอหดลงเสียงของเธอเบาลง เธอไม่ใช่ผู้อยู่ร่วมแต่เป็นลูกจ้างเงียบๆ ต้องทำตามคำสั่งอย่างไม่มีทางเลือก การสูญเสียอิสรภาพทำให้วิกฤตตัวตน และความสิ้นหวังในวัยชราเกิดขึ้นง่าย อย่างที่ทฤษฎีของอีริกสันเคยเตือน หน้าขันที่แท้จริงเราแสวงหาความรัก กลับเสี่ยงสูญเสียสิ่งล้ำค่าอย่างตัวตน วันอันมีชีวิตชีวาเต็มแผนงานและความฝัน ถูกลดทอนเป็นงานเลี้ยงเด็กและงานบ้าน เธอรู้สึกเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าจำเป็นแต่ไร้ค่า เก่าเกินทิ้งแต่ก็ถูกมองข้ามเสมอ ผู้สูงวัยอีกเท่าไรกำลังอยู่ในดราม่าเงียบ แสวงหาไออุ่นแต่พบกรงที่มองไม่เห็น พวกสโตอิกเชื่อว่าเป้าหมายของชีวิต คือการเติบโตทั้งกายใจและปัญญา แต่จะเติบโตอย่างไรเมื่อรู้สึกเล็กลง ทุกๆวันในบ้านของตัวเองเสียด้วย เตรียมพบว่ามิตรเก่าและปัญญาสโตอิก จะพลิกชีวิตของเอลีนอร์ได้อย่างไร พร้อมคำแนะนำที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับวัยชราและครอบครัวของพวกเรา เอลีนอร์รู้สึกติดกับอยู่ในดราม่าเงียบ จนวันหนึ่งแสงแห่งความหวังปรากฏ มาเรียเพื่อนรักผู้เปี่ยมชีวิตชีวาของเธอ แวะมาเยี่ยมแบบเซอร์ไพรส์ถึงบ้าน ถือคุกกี้อบใหม่กับรอยยิ้มเอกลักษณ์ แต่รอยยิ้มก็จางหายเมื่อเห็นเอลีนอร์ มาเรียเอ่ยว่าเธอดูเหนื่อยมากเลย น้ำเสียงเต็มด้วยความห่วงใยจริงใจ ทั้งคู่นั่งจิบกาแฟกันเงียบๆอยู่ครัว เอลีนอร์ผู้เนียบเสมอกลับไม่มีแรงเก็บกวาด เมื่อมาเรียถามว่าทุกอย่างโอเคไหม ประตูใจก็เปิดกว้างน้ำตาทะลัก ความล้าความหงุดหงิดความหลงทางในชีวิต ที่เธอไม่รู้จักอีกต่อไปไหลออกมา เอลีนอร์สารภาพว่าเธอสูญเสียตัวเอง เธอไม่ใช่คนรักสวนและนิยายอีกแล้ว ตอนนี้เธอเป็นแค่คุณยายเท่านั้นเอง มาเรียฟังอย่างตั้งใจด้วยความเข้าใจ พอเอลีนอร์พูดจบมาเรียจับมือเธอไว้ เธอเล่าว่าตัวเองก็ผ่านเรื่องเดียวกัน ลูกๆชวนย้ายเข้าอยู่แล้วเพียงหกเดือน เธอรู้ว่ามันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ เอลีนอร์เบิกตากว้างไม่อยากเชื่อเลย ว่ามาเรียผู้ดูสบายใจจะรู้สึกแบบนั้น มาเรียหัวเราะแผ่วๆแล้วยอมรับตรงๆ มันไม่ได้ดีเสมอมาเธอสูญเสียเสรีภาพ สูญเสียสาระสำคัญของความเป็นตัวเอง จนวันหนึ่งนึกถึงคำของเอเมอร์สัน คนที่คุณจะเป็นคือคนที่คุณเลือก นับจากนั้นเธอเลือกกลับมาเป็นตัวเอง เอลีนอร์ฟังอย่างพิศวงเมื่อมาเรียเล่า ถึงการตัดสินใจกล้าหาญย้ายอยู่คนเดียว มันไม่ง่ายลูกๆไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ดีขึ้นมาก พวกเขาไม่เห็นเธอเป็นผู้ดูแลถาวร หรือเป็นภาระอีกต่อไปเลยจริงๆ พวกเขาเห็นแม่ของตนเป็นผู้หญิงเป็นอิสระ มีความสุขในตัวเองอย่างแท้จริง เอลีนอร์ถามว่าเคยรู้สึกเหงาไหม มาเรียยิ้มบอกว่าบางครั้งก็มีบ้าง คาร์ล ยุงเคยอธิบายว่าความโดดเดี่ยว ไม่ได้มาจากไม่มีคนอยู่รอบตัว แต่มาจากพูดสิ่งสำคัญของใจไม่ได้ เธอเสริมว่าตั้งแต่ได้เสรีภาพคืนมา บทสนทนากับลูกๆและหลานๆดีขึ้น ทั้งลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้น ถ้อยคำของมาเรียก้องในใจเอลีนอร์เหมือนมีคนเปิดไฟในห้องมืดมิด เผยเส้นทางที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ความสุขแท้จริงมาจากอยู่โดยเงื่อนไขตนเอง รักษาสมดุลระหว่างครอบครัวกับตัวเรา งานวิจัยบอกว่าผู้สูงวัยที่รักษาอิสรภาพ มีความพึงพอใจสูงซึมเศร้าต่ำลงชัดเจน เอลีนอร์ตัดสินใจเผชิญความท้าทายที่ไม่คาด เพื่อทวงคืนชีวิตของตัวเองกลับคืนมา เธอเริ่มด้วยก้าวเล็กๆแต่ชัดเจน ออกเดินเล่นคนเดียวในสวนทุกเช้า ตอนแรกเธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้อยู่บ้าน แต่ไม่นานก็พบว่าชั่วโมงแห่งความสงบ คือโอเอซิสกลางทะเลทรายแห่งงานยุ่ง ระหว่างเดินเธอเริ่มทบทวนความฝันเก่าๆ และวางแผนวิธีเอามันกลับคืนมา ก้าวต่อมากล้าหาญยิ่งขึ้นกว่าเดิม เธอสมัครเวิร์กช็อปวาดภาพผู้สูงอายุ ที่ศูนย์ชุมชนใกล้บ้านโดยไม่รีรอ เธอสงสัยว่ายังจำวิธีวาดได้ไหม แต่อย่างที่ปิกัสโซเคยพูดไว้ชัด แรงบันดาลใจมีอยู่แต่ต้องหาเจอขณะทำ และแรงบันดาลใจก็พบเธอในที่นั่น ในเวิร์กช็อปเธอพบความรักศิลปะอีกครั้ง แถมยังได้เพื่อนใหม่ๆระหว่างหัวเราะ ผ่านรอยพู่กันเธอรู้ว่าเธอใช้ชีวิต แบบออโตไพลอตมานานเกินไปแล้ว ชีวิตทุกวัยยังเต็มโอกาสเสมอจริงๆ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่า การรักษาอิสรภาพในวัยชรานั้น ไม่เพียงดีต่อสุขภาพจิตเท่านั้นเอง ยังอาจเพิ่มอายุขัยได้ถึง ห้า ปี เอลีนอร์กำลังเป็นหลักฐานมีชีวิตอยู่ ทุกกิจกรรมใหม่ทุกการตัดสินใจส่วนตัว ทำให้เธอรู้สึกเยาว์วัยขึ้นทีละน้อย แน่นอนมันไม่ได้ง่ายดายไปทั้งหมด บางวันความรู้สึกผิดก็โผล่กลับมา เธอถามตัวเองว่าเอาแต่ใจไปไหม แต่เธอจะนึกถึงคำของมาเรียเสมอ คุณเทจากถ้วยเปล่าไม่ได้หรอกนะ ดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลย แต่เป็นเงื่อนไขเพื่อดูแลผู้อื่นต่อไป เมื่อเอลีนอร์ได้อิสรภาพกลับคืนมามากขึ้น เธอสังเกตการเปลี่ยนแปลงแปลกใจหลายอย่าง พลังเพิ่มขึ้นความจำก็ดีขึ้นอย่างเห็นชัด แต่สิ่งสำคัญสุดคือความสัมพันธ์ครอบครัว แปลกดีที่ใช้เวลาร่วมกันน้อยลง แต่เวลาที่มีกลับมีคุณค่ามากขึ้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงเหนื่อยล้าช่างบ่นอีกแล้ว แต่เป็นผู้หญิงเปล่งประกายมีเรื่องราวมากมาย ท้ายที่สุดเอลีนอร์รวบรวมความกล้าทั้งหมด เพื่อสนทนาสำคัญกับลูกสาวชื่อคลาร่า เธอรู้ว่าวันนั้นไม่ง่ายแน่นอน แต่มันจำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เธอบอกคลาร่าว่าเราต้องคุยกันนะ คลาร่าจ้องด้วยความสงสัยไม่คาดคิดเลย เอลีนอร์สูดลมลึกๆก่อนเอ่ยอย่างนุ่มนวล เธอบอกว่าช่วงนี้คิดหลายอย่างมาก เธอเชื่อว่าถึงเวลาย้ายไปอยู่เอง ความเงียบหนักอึ้งตามมาทันทีในห้อง คลารากระพริบตาหลายครั้งตั้งสติอยู่ ถามว่าแม่ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า พวกเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่ากันแน่ เอลีนอร์ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วยืนยัน ว่าพวกเขาวิเศษมากแต่เธอต้องการ ค้นพบตัวเองอีกครั้งและมีพื้นที่ส่วนตัว นักปรัชญาชองเปาศาสตร์เคยกล่าวว่า มนุษย์ถูกกำหนดให้เป็นอิสระเสมอ และอายุ เจ็ดสิบสอง เธอก็เลือกเสรีภาพ ปฏิกิริยาของคลาร่าจากประหลาดใจเป็นสับสน แล้วผสมทั้งความเศร้าและความเข้าใจ เธอถามว่าแม่จะอยู่คนเดียวไหวไหม แล้วถ้าป่วยจะทำอย่างไรต่อไปดี เอลีนอร์จับมือลูกสาวไว้แน่นอบอุ่น บอกว่าไม่ได้จะหายไปจากครอบครัวเลย แค่อยากมีพื้นที่ของตัวเองเพื่อเติบโต เธอจะเป็นยายที่ดีขึ้นถ้ามีเวลาสำหรับตัวเองบ้างอย่างแท้จริงด้วย คลาร่าเงียบไปชั่วครู่ประมวลทุกอย่าง ท้ายสุดน้ำตาคลอแล้วพยักหน้ายอมรับ บอกว่าแม่พูดถูกแต่พวกเราจะคิดถึง ความขัดแย้งของความรักคือระยะห่างบางครั้ง คือส่วนผสมลับที่ทำให้สายใยแข็งแรง เมื่อเอลินอร์ตัดสินใจย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ หลายคนคิดว่าเธอกำลังทำผิดพลาด ถามว่าอยู่คนเดียวไหวไหมในวัยนี้ แต่เอลีนอร์ยิ้มขี้เล่นแล้วตอบทันควัน ตอนนี้ชีวิตสังคมของฉันคึกคักมาก ระยะทางระหว่างเธอกับครอบครัวนั้น กลายเป็นยางยืดยิ่งดึงยิ่งแน่นขึ้น หลานๆมาเยี่ยมกลายเป็นการผจญภัยน่ารอ ไม่ใช่บ่ายซ้ำซากแต่เต็มเสียงหัวเราะ นักจิตวิทยาครอบครัวดรมาเรียเอเลนาโรดริเกรส ชี้ว่าบทสนทนาเหล่านี้แม้ยากนัก แต่สำคัญต่อความสัมพันธ์ที่ดีเสมอ ความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาทำให้ครอบครัวแข็งแรง แม้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อิสรภาพใหม่ของเอลีนอร์สร้างคลื่นลูกใหญ่ ลูกสาวคลาร่ายอมรับว่าเห็นแม่มีความสุข ทำให้เธอกลับไปไล่ตามความฝันตัวเอง เสรีภาพช่างแพร่เชื้อได้จริงอย่างประหลาด เอลีนอร์ไม่ใช่ภาระหรือรูปปั้นเฉยๆ แต่คือผู้หญิงมีเป้าหมายและความฝัน พร้อมพลังไล่ตามสิ่งที่หัวใจต้องการ เซเนกานักสโตอิกเคยกล่าวไว้ชัดเจน เราไม่ได้มีเวลาน้อยแต่เราทำหาย เอลีนอร์ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่เสีย แม้เพียงวินาทีเดียวอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวของเธอแสดงว่าความรักตัวเอง สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งและครอบครัว อิทธิพลยิ่งใหญ่สุดต่อลูกไม่ใช่คำสอน แต่คือการใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่ ความกล้าของเธอส่งแรงสะเทือนต่อเนื่อง สอนลูกและหลานเรื่องอิสรภาพสำคัญ และอย่าหยุดเติบโตไม่ว่าอายุเท่าไหร่ คอลินจิบรานเขียนว่าลูกไม่ใช่ของเรา แต่เป็นบุตรแห่งความโหยหาของชีวิต สิ่งเดียวกันนี้ใช้กับพ่อแม่เช่นกัน เราไม่ใช่ทรัพย์สินของลูกๆของเรา เราคือปัจเจกผู้มีสิทธิ์ในชีวิตตน ฉันขอชวนคุณถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมา คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณจริงๆไหม หรือใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น จำไว้ว่าไม่เคยสายเกินไปจะเริ่มใหม่ ของขวัญที่ดีสุดให้ครอบครัวคือความสุขคุณเอง